ครับ
พอเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วคราวนี้ก็คืออ่าแล้วแล้วแต่โปรแกรมอ่าจะจัดการจะเขียนโปรแกรมยังไงให้มันดูง่ายๆนะครับ
อืมเราไปได้ทั่วแล้วอ่า อือหือสินค้าทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
ของ ดี ที ซี เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวฮะเนี่ย
คือก็ เยอะเหมือนกันนะคือเราเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องดำปัจจุบันก็ยังทำขายอยู่ในธุรกิจรถแก๊สรถน้ำมันนะครับ
เยอะมากเลย อ่า อ๋อไอ้ไอ้กล่องดำที่กับจำกัดความเร็วอ่า
นะฮะ กล่องดำสมัยก่อนไม่มีจี พี เอส นะฮะ
อ่า
แล้วก็เรามีแบบอุปกรณ์เล็กๆเช่น ขับรถเร็วก็ร้องเตือนอะไรพวกนี้นะครับแต่หลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
จี พี เอส tracking แบบ real time
ครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยต่อไปก็จะเป็นตามคนเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยนี่เล็กๆเนี่ย จี พีเอส tracking
อ๋อนี่คือนี่คือตามคนเนี่ยเหรอครับ
นะฮะตามคนตามถ้าจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็เป็นปลอกคอห้อยสุนัขอะไรนี้นะฮะตัวนิดเดียว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช้ได้หมดเลย
นะ ฮะใช้ได้หมดนะฮะ
อ่า
นี่คืออุปกรณ์
อันนี้ผมคุ้นๆผมเคยเห็นที่ที่ติดกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ใช่ฮะนี่ตัวใหม่ที่เราออกแบบมานะครับแล้วก็
แต่กับคนที่ผมยังไม่เห็น
นะฮะนี่ ตอนทำเป็น จี พี เอส มาเนี่ยก็จริงๆก็ตอบความต้องการลูกค้าเยอะแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ
ลูกค้าพูดอีก
อืม
ทำไงถึงเห็นภาพเนี่ยมามาเมื่อปีสองปีเนี่ย
อ๋อ
นะรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีกล้องมาด้วยนะครับคือจะเป็นทั้ง tracking ด้วยแล้วก็ต่อกล้องได้ด้วย
อืม
นะแต่ว่าบ้านเรา สามจี ยังไม่เรียบร้อย <laughs> รอไปก่อนแต่ว่า
แต่จะมีสี่จีแล้ว
ตอนนี้ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปเป็น snapshot ได้เลยคือว่า คือ tracking ได้ดูเส้นทางได้แล้วเวลาเอ๊ะอยากจะดูภาพในรถเนี่ยก็คือสามารถที่จะ
<laughs> ครับ อืม
สั่งให้ถ่ายรูปกลับมาได้
อ
นะครับตัวนี้หรือ
ืม
สามจี ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำเป็นเขาเรียกว่า Mobile ดี วี อาร์ คือสามารถบันทึกภาพและเก็บไว้ในกล่อง
อ๋อแสดงว่าก็คือจริงๆอ่ะมันยังใช้งานได้ไม่เต็มที่เพราะว่าระบบตัวหลักอะมันยังไม่เรียบร้อย
ครับ ครับ อ่า รอรับเมื่อไหร่เดี๋ยวโดนแน่
เออ <laughs> คือมาปุ๊บเนี่ยแน่เข้าพร้อมพร้อมทันที
<laughs> ครับ ครับ สามจี เพราะเมื่อไหร่นี่ถ่ายมาเป็นวิดีโอส่งกลับมาเลยนะครับ
อืมอืมอ่ะแล้วมี
นะสินค้าเวลาเสียหายเวลาเขาไปเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
หันมาหน้ารถเอ๊ะขับรถเป็นยังไงสภาพรถเพราะว่า คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยในการขับรถนะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยคือคุมแค่ความเร็วนะเดี๋ยวนี้ผมมีเทคโนโลยีเรื่องของไอ้ไอ้
เออนี่สำคัญมาก ครับ
mobile ดี วี อาร์ เนี่ยเขาบันทึกได้หมดเลยก่อน เกิดเหตุนี้เป็นยังไงและถึงแม้ว่าจะถูกทางกฎหมายนะครับถ้าคนของเขาเนี่ยมีส่วนทำให้ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนนั้นก็ต้องโดนเล่นงานด้วยและบริษัทเหล่านี้เนี่ย
ครับ อืม
สถิติการเกิดอุบัติเหตุนี่น้อยมาก
แล้วมันจะเห็นภาพหมดเลยฮะพวกนี้
คือเขาถ่ายภาพไว้แต่ไม่ส่งนะฮะคือเก็บไว้ในในกล่องที่ว่าเนี่ย
อ่าฮะ ในกล่องเนี่ย
ถึงเวลาก็เอา เอส ดี card ออกมาหรือ H ตัวใหญ่นี่เป็น hard disk
ครับ
นะฮะเป็น hard disk ก็คือเอาข้อมูลจาก hard disk ถ่ายออกมา
อืม
นะครับ
หมายแต่หมายถึงว่าไอ้ตัวกล่องคงมีมีกล่องติดอยู่
ครับ
งั้นเราก็ต้องมีกล้อง
ฮะกล้องก็ติด
แล้วติดอยู่ส่วนไหนของรถรถอะติดตรงไหน
คือติดหน้ารถด้วยแน่ๆนะดูสภาพแวดล้อม
หน้ารถนี่คือตรงกระจกหน้าอย่างนี้เลยฮะ
ตรงหน้าคนขับเลยเหมือนเป็นสายตาของคนขับนะครับแล้วถ้าเป็น
อ๋อ
รถบัสโดยสารนี่ก็ติดในห้องโดยสาร
อื
นะครับอาจจะติดข้างหลังแล้วแต่มันติดได้สี่ตัวกล้องรุ่นใหม่
ม ครับผม โอ้โห
นะครับ
อันนี้อันนี้น่าสนใจนะเนี่ยผมผมเห็นแล้ว
คือ
คือคืออย่าไปคิดในเรื่องติดตามอะไรคนนะเอาแค่ไว้สำหรับเพื่อความปลอดภัยเลยผมว่าคิดว่าก็น่าสนใจนะ
ครับ ครับแต่หลักๆตอนนี้คือเขาจะเน้นเรื่อง ลดค่าใช้จ่ายโดยใช้ จี พี เอส tracking นะก่อนครับ
อ๋อเหรอครับผม อันนี้อันนี้รถอันนี้รถอ๋อ
ประมาณสัก คือคือเหมือนที่บอกคือเรารู้ว่ารถเริ่มเมื่อไหร่หยุดเมื่อไหร่ไปเส้นทางไหน
อ๋อก็คือคือคือป้องกันตรงนั้นไว้
นะ ครับที่เป็นตลาดที่ใหญ่สุดสำหรับเราคือตอนนี้ จี พี เอส tracking เพราะว่าคือนอกจากที่เราทำขายประเทศตอนนี้เราส่งออกต่างประเทศด้วย
อืม
นะครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวคงต้องพักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้กลับมาพบกันช่วงที่สองครับผม
ครับ ได้ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองแล้วกันครับผม ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับยังอยู่กับคุณทศพลคุณะเพิ่มศิรินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทจำกัด ดี ที ซี Enterprise ครับผม อ่ะ คุยกันต่อเลยครับเมื่อกี้เราก็นอกรอบไปทีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ลิเวอร์พูล <laughs> คราวนี้เรากลับมาตัว จี พี เอส ต่อ
ครับ
<laughs> อ่ะโอเคตัวนี้ จี พี เอส เมื่อกี้ที่พูดถึงมีมีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมีอีกตัวนึงคือตัวที่อยู่ในมือถือ
ครับ
ตัวที่ใส่เข้าไปในมือถือนี่มันเป็นอุปกรณ์หรือมันเป็นอะไรยังไงฮะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือหลังๆนี่นะครับที่เรามาทำ จี พี เอส ให้กับองค์กรใหญ่ๆหลายองค์กรเนี่ย
ครับ
แรกเริ่มบางทีเราก็ทำเฉพาะโปรแกรมสำหรับใช้งานคู่ไอตัว tracking
ครับ
นะฮะโปรแกรมที่ว่านี้ก็คือ ก็เอามาโชว์เอามาทำสรุปรายงานให้คนเขารู้ว่าวันนี้วิ่งกี่กิโลไปจอดที่ไหนอะไรบ้างนะฮะ
อืม อ่าอ่าครับผม
มันมาสนุกตอนนี้ฮะคือ ความต้องการลูกค้าไม่ได้หยุดแค่ จี พี เอส report
อืม
นะครับเขาบอกเอ๊ะได้ข้อมูลการเดินรถเนี่ย น่าที่จะเอามา พัฒนา
เป็น
เป็นโปรแกรมสำหรับบริหารจัดการเรื่องรถ นะครับเริ่มเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะบริหารจัดการเรื่องรถ
หืม บริหารจัดการเรื่องรถอะไรยังไงบ้าง
เช่น สมมติเรามีงานมาหนึ่งกองมีรถอยู่แค่นี้
ครับ อ่า
จะจัดรถยังไงเส้นทางจัดยังไง
อ๋อเหมือนกับแบ่งสายวิ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ
นะฮะ ครับ คือทีแรกเนี่ยผมจะลงทุน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยทางด้านฮาร์ดแวร์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับคือสำหรับพัฒนาออกแบบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อุปกรณ์ทั้งหลายครับผม
ก็มีทางซอฟต์แวร์ไม่เท่าไหร่แต่เทรนด์สองปีนี้เปลี่ยนเลย
อืม
นะเพราะ จี พี เอส เนี่ยเริ่มผมบอกเริ่มนิ่งแล้ว
อืม
คือฮาร์ดแวร์มันคงไม่มีอะไรมากมายแต่ว่ามันจะมีจากข้อมูลเนี่ยจะมาพัฒนามาเขียนโปรแกรมยังไงต่อ นะ
อืมครับ
มันสนุกตรงนี้แล้วก็ที่คุณเอกวัฒน์พูดเมื่อสักครู่ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่เราทำไว้คือว่า
ที่อยู่ในมือถือ
ไอตัวสมาร์ทโฟนใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมี จี พี เอส อยู่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็บางบริษัทเช่นบริษัทประกันภัยเนี่ยเวลาเขาส่งเอเจนต์ไปไปเคลมเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
สิ่งที่ต้องการคือเส้นทางนะฮะต้องการ
อืม
คือส่งภาพ
ครับ
นะฮะส่งเวลาถ่ายรูปรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งนะครับ
เออใช่แต่ผมก็ยังเห็นเขาเป็นใช้กล้องอยู่นะ
นะฮะ ครับบริษัทใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีแล้วครับที่เป็นแบบที่ผม ทำให้ของอาคเนย์ประกันภัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบที่เราทำขึ้นมาครับเหมือนกัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ
นะฮะคืออย่างเงี้ยคือเราก็มีทีม อาร์ แอนด์ ดี ซอฟต์แวร์สำหรับพัฒนานะครับเพราะนี้เนี่ยคือไอตัวที่อยู่สมาร์ทโฟนก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับทีแรกเนี่ยคือเขาใช้ในการที่ว่าสมมติลูกค้าผมเนี่ยเบียร์สิงห์เนี่ยนะฮะเขาก็
อ๋อ ครับ
มีกลุ่มลูกค้าที่ เขา เป็นเอเย่นร้านเหล้าเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะพนักงานขายเขาเนี่ยไป visit ลูกค้าทั่วถึงหรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าพัน
อยู่ที่ไหนบ้างเขาก็เอาจีพี เอส เนี่ยไปไป
ไปติดที่รถ
ไปติดที่รถนะฮะแล้วก็ไปดูซิว่าเราไป mark ตำแหน่งลูกค้าว่าอยู่ที่ไหนใส่ในแผนที่
อ่า เพราะพวกเซลล์พวกนี้ต้องวิ่งไปตามที่ต่างๆไปเยี่ยมเยียน
แล้ว ฮะ ฮะ
dealer ทั้งหลายอ่า
ใช่ ครับพอครบเดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะมาดูว่าเฮ้ย
ครับผม
ในกลุ่มลูกค้าที่ mark mark ไว้เนี่ยมีใครเข้าไป visit บ้างหรือเปล่า
อื
นะครับถ้า
ม
visit ไม่ทั่วถึงมีสองอย่างคือจำนวนเซลล์ไม่พอกับเซลล์ทำงานไม่หนักพอ
ครับ อืม
นะครับนี่คือประโยชน์หนึ่งหรืออีกประโยชน์หนึ่งที่เขามองคือว่าในการเปิดลูกค้านี้อาจจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะที่ที่เป็นของเฮฟเล่นะครับที่ทำไปพวกสุขภัณฑ์พวกของ
ครับ อ่าพวกพวกพวกเอ่อสุขสุขภัณฑ์พวกไอ้
ไอ้พวก ตัว accessory ต่างๆนะฮะเขาก็มองว่าเอ๊ะถ้า
โถส้วมหรือว่าเอเซอรี่อ่าครับผม
การเปิดลูกค้าเนี่ยนะครับคือกลุ่มลูกค้าใหม่เนี่ยเปิดไว้เวลาเซลล์โดยเฉพาะเซลล์รับใหม่ๆเนี่ยนะครับไปเปิดลูกค้าที่ไหนเนี่ยข้อมูลเก็บไว้ในใน
ครับ
พี ดี เอ
อืม
นะครับเสร็จแล้ว mark โดยใช้ จี พี เอส เสร็จแล้วก็เป็นฐานข้อมูลของบริษัทเพราะเกรงว่าในกรณีที่เซลล์ออกไปเนี่ยข้อมูลบริษัทที่มีไว้เนี่ยคือคนใหม่เข้ามาก็ไปตามหายากนะครับ
ครับ ถูกอ่า
คราวนี้โปรแกรมเมอร์ผมนี่ก็เออสนนิดหนึ่งที่เมื่อกี้ที่บอกครับคือว่า
ซนนิดหนึ่ง <laughs> ฟังแล้ว
สนนิดหนึ่ง คือคือนอกจากทำแอปที่ว่าเนี่ยคือเขาก็ลองทำนะฮะคือว่าเป็นเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
นะฮะเอาไปใส่ไว้ใน พี ดี เอ เนี่ยนะครับฝังเอาไว้เฉยนะครับ
อืม
จะทำงานก็ต่อเมื่อส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่เครื่องนะครับ
หมายถึงว่าไงฮะหมายถึงว่าอ่ะสมมติ
โปรแกรมเนี่ยคือจะใส่ไว้ในเครื่อง
สมมติอ่ะ
อ่าใส่ไว้ใน
มือถือผมอ่ะ
นะฮะเป็น พี ดี เอ นะฮะต้องมีจีพีเอส
คุณคุณแอบเอามือถือผมไปแล้วคุณใส่ไว้อ่ะ
อ่า อ่าใส่ไว้ไม่แอบก็ต้องบอกครับ
อ่า อ่ะอ๋อโอเค
ถ้าไม่แอบเดี๋ยวโดน <laughs> ฟ้อง ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ทำงานเนี่ยเราก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่เครื่องนี้นะครับ
อ่าหมายถึงว่าอีกคนหนึ่งส่งไป
ส่ง ฮะคนที่จะต้องการจะดูเครื่องเนี่ยส่งไป
ว่าอยู่ที่ไหนอ่าโอเค
พอส่งไปปั๊บเนี่ยมันจะไปปลุกโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้ก็จะไปสั่งให้
อืม
จี พี เอส เปิด นะครับพอเปิดปั๊บเนี่ยก็นี้ก็คือจะเริ่ม record แล้วว่าอยู่ที่ไหน
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ที่บริษัทจด เว็บไซต์เว็บหนึ่งไว้นะฮะจดไว้นานแล้วเว็บนี้เชื่อว่า อาจจะเป็นอะไรที่มือมามหาศาลโปรเจกต์ใหญ่มาก
ในอนาคต
ชื่อ พี ดี เอ tracking dot com
อืม
นะชื่อชื่อนี้จริงๆจองยากนะฮะแต่ผมคิดเรื่องนี้ไว้ สี่ห้า ปีผมจองไว้
โอ้โห
นะแล้วจริงไม่ได้ใช้เฉพาะเมืองไทยนะคือผมจะทำอย่างนี้คือแอปที่ว่าเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ อาจจะไม่ขายไม่ใช้ฟรี
อือหือ
นะฮะ คือให้ใช้ฟรีแต่ว่าถ้า ใช้แบบ amateur แบบคนทั่วไปใช้เนี่ยก็คือก็ดูแค่ตำแหน่งไม่ได้เก็บ log ณตำแหน่งปัจจุบันเฉยๆ
ก็คือเข้าไปดูว่าไอ้คนนั้นคนนี้ที่เราอยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนยังไงอ่า
อ่า ครับ ใช่แต่ว่าจ่ายเงินให้ผมสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับพอให้เรารักษาเซิร์ฟเวอร์หาคนมาในนั้นนะผมเก็บ
อ่า
log ให้ด้วย
อืม
คือส่งมาปั๊บเก็บแล้วพลอตเป็นเส้นทางได้เลยว่าไปไหนมา
โอ้โห โอเค
ครับและชื่อเว็บชื่ออะไรเนี่ยเทคโนโลยีมีอยู่แล้วเพียงว่าปีหน้าเป็น
อันนี้อันนี้มีคนใช้ยังฮะหรือว่า
คือ
ให้คนก็เปิดให้คนทั่วไปใช้ยัง
คือตอนนี้เนี่ยฮะคือเป็นขั้นทดลองคิดว่าจะเริ่มเปิดในประมาณต้นปีหน้านะครับจริงๆมันเลื่อนมาหลายทีแล้วเพราะว่ามีโปรเจกต์
อืม
ใหญ่ๆเข้ามาแต่ สำหรับผมเนี่ยนี่คือเป็นหนึ่งในความฝันที่รอให้ทำเป็นความจริงเพราะว่าผมไม่ได้มองแค่เมืองไทย
อืม
ฮะเพราะว่าคำว่า พี ดี Tracking นี่คือทั่วโลก
น่าใช่
เราตั้งเซิร์ฟเวอร์เมืองไทยเราดูแลเราให้โหลดแอปตัวนี้ไปเลยใครอยากใช้ใช้นะครับ
แล้วแล้ว
แต่ชื่อมันได้แล้วตอนนี้
ที่คิดซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ย เราเราคิดได้จากคนไทยเป็นคนคิดหรือว่ามาจากต่างชาติหรือว่ายังไง
คืออย่างนี้ฮะซอฟต์แวร์ที่ว่าเนี่ยครับคือบอกต้องขอบพระคุณลูกค้าของทางบริษัทเนี่ยฮะ คือทางผมเองผมไปคิดว่ามันจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยก็คงไม่ได้ตรงความต้องการของลูกค้าแต่ที่ตรงทุกวันเนี่ยคือทุกๆเดือนเราจะมีซอฟต์แวร์ใหม่งอกขึ้นมาก็คือจากความต้องการใช้ของลูกค้า
อืม จริงๆก็ต้อง
ลูกค้าบอกเขามีเอ๊ะเขาเดือดร้อนเรื่องนี้คุณทำนี้หน่อยสิคุณทำนี้หน่อยสินะฮะเราทำไมทำมาเนี่ยจากประสบการณ์เราสิบห้าปีเนี่ยหรือที่มาเน้นเรื่องซอฟต์แวร์ประมาณสัก
อืม
เจ็ดแปด ปีหลังๆเนี่ย เราจะมีทีมโปรแกรมเมอร์ที่ค่อนข้างแข็งทำ
อืม
ผมล่าสุดผมทำโปรแกรมนะครับโปรแกรมหนึ่งให้ขายให้กับบริษัทต่างประเทศ
ครับ
นะครับ เป็นโปรแกรมที่บอกบริหารจัดการฝูงรถเนี่ยครับ fleet รถเนี่ยนะครับเขาต่อราคาไปต่อราคามาเนี่ยมันจบราคาประมาณสักสองล้านบาท นะครับ
อืม
แล้วก็คือต่อรองกันหลายหนผมก็อ่านทำให้เขา
เออเออ เออ
เสร็จแล้วพอต่อราคาเสร็จเซ็นสัญญาเสร็จเนี่ย เขามาคุยกับผมว่าเนี่ยครับที่ฮ่องกงเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนกันนะอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่เราบริษัทคนไทยเนี่ยเขาเลือกเราเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าเราทำได้ที่ฮ่องกงว่าสองล้านเหมือนกัน
ครับ อืม
ยู เอส ดอลลาร์
อือหือทำไมเขา
ครับ
ทำไมมันช่างต่างกันอย่างงี้
นี่ฮะคือเราเพิ่งจะรู้แต่ว่าทำจริงๆเราก็รู้ว่าสองล้านบาทเราคิดไปเนี่ยคือโอ้มันมัน
ถูกมาก
ถูกแล้วก็
เมื่อเทียบกับของเขาเมื่อเทียบกับตลาดโลกอ่ะ
คือ ตอนนั้นเราทำเพราะเราอยากเรียนรู้
อืม
คือบางโปรเจกต์ถ้าเกิดทำแล้วต้องการเรียนรู้เนี่ยคือเรื่องกำไรไม่ได้คิดอะไรมาก
อ่าใช่เข้าใจ
เพราะถ้าเกิดได้เรียนรู้แล้วเนี่ยคือสุดท้ายเดี๋ยวมันมีทางเอง
อื
นะฮะ
ม
ก็เนี่ยมัน
สองล้าน ยูเอส นี่หกสิบล้านประมาณ
แล้วมันคือหนึ่ง license สำหรับหนึ่งประเทศนะครับ
นี่สองล้าน นี่สองล้านบาท
<laughs> ครับเพียงว่า
ขึ้นราคายังฮะ
คือคือคือตอนนี้ก็ทำเป็นโมดูลย่อยๆแล้วก็สำหรับลูกค้ารายใหญ่ก็แล้วตัดราคาให้พอลูกค้าซื้อไปใช้ได้
ก็เห็นคนไทยเป็นเลยเนี่ย <laughs> กดกันอย่างงี้
นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ฮะคือผมก็ happy ที่จะขายนะ
ผมพูดเล่น ผมแซวเล่นผมแซวเล่นนะโอ้โหเพราะมันราคามันต่างกันเยอะเหลือเกินนะ
ครับ ครับ ใช่แต่ว่าคือการทำโปรแกรมในต่างประเทศเนี่ยค่าตัวโปรแกรมเมอร์เขาแพงจริงๆ
ใช่ฮะ
นะครับแพงจริงแล้วก็การจะทำโปรแกรมให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ยต้องใช้กำลังคนต้องใช้ เยอะนะฮะคือบางโปรแกรมที่เราทำเนี่ย เหมือนโปรแกรมที่ทำให้ เอส บี Furniture นะที่จัดรถจัดโชว์รูมลูกค้ามาถึงปั๊บเนี่ย
อืม
อ่า
เอช ทรี ดี เนี่ยฮะ
ไอ S เอส บี Furniture ที่นะที่ว่าไปโชว์รูมปั๊บคือเปิดแผนที่มา
เอส บี Furniture
mark ตำแหน่งแล้วเขาจะวางแผนเลยว่าโอเคจัดรถยังไงช่างคนไหนมีความชำนาญที่จะประกอบเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้เขาได้
อ๋อ อ๋อที่ที่จะไปบ้านลูกค้า
ครับโปรแกรมลักษณะนี้ใช่ฮะเธอเลือกรถด้วยเลือกช่างด้วยนะฮะ
อ่า อ๋ออันนี้เขาใช้เป็นแบบนี้หมดเลยฮะ
ใช่ครับแต่โปรแกรมนี้ก็ทำกันเป็นปีนะครับใช้คนเยอะ นะถ้าทำแรกๆเนี่ยคือเราการคิดต้นทุนเนี่ยเราคิดแบบให้พออยู่ได้แต่หลังๆนี่เออเริ่มจะรู้แล้วธุรกิจซอฟต์แวร์นี่จริงๆเพิ่งจะเริ่มเข้าใจ
ม โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้การจัดการคนก็ยังหรือการจัดการในองค์กรก็ยังใช้ตัวคอมพิวเตอร์มาเป็นตัวนั่นให้เหรอเนี่ย
ต่อไป ต่อไป
ผมนึกว่าแบบว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยอะสมมติมีบริษัทหนึ่งก็จะมีคนหนึ่งก็เอ้านายนั่นไปทำนี่นายนี่ไปทำนั่นนี่
ก็เสร็จ ครับ ครับ ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆคนสักยี่สิบคนเขาก็ต้องอย่างนั้นได้หัวหน้างานมองตาก็รู้ใจได้
เออ อืมอืม
แต่ต่อไปเนี่ยนะ ทุกองค์กรก็ต้องการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดฉลาดมาช่วยเขาตัดสินใจอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช่วยให้งานง่ายขึ้น
อืม อ่าถูกมันจะง่ายขึ้นมากเลย
นะครับคือเทรนด์ต่อไปเนี่ยมันจะไอ้บอกฮาร์ดแวร์เนี่ยผมว่า แม้กระทั่งต่อไปเนี่ยผมยังมองว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องยอมว่า อาจจะต้องออกแบบแล้วไปจ้างโรงงานในต่างประเทศทำจำนวนเยอะมาและ
อ๋อเพราะเพราะต้นทุนมันจะต่ำกว่า
แล้วก็ ใช่แล้วก็เราก็มาเน้นเรื่องทำเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องบริการพวกนี้ไป
อืมแสดงว่า
ครับ
ต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
คือแน่นอนสูง
ยังยังสูงกว่าฮะ
Economy of Scale ในการผลิตเนี่ยมันไม่ได้นะฮะ
อืม
ต่างประเทศเขาผลิตล็อตหนึ่งอ่ะห้าหมื่นตัวอย่างเงี้ยบ้านเราทีก็สองพันสามพันตัว
อืม ต่างประเทศนี่หมายถึงประเทศอะไรฮะ
แบบจีนเนี่ยเวลาเขาทำทีเนี่ยเขาทำขายทั่วโลกผมถามว่าทำไมทำถูกได้ขนาดนั้นก็บอกว่า
อ๋อ อืม
ส่วนหนึ่งคือรัฐบาลก็สนับสนุนด้วย นะครับคือถ้าเกิดทำส่งออกได้อาจจะมีเงินพิเศษอะไรเข้ามาเนี่ยถ้าได้คุยกับเขานะครับ
อืม อืมอืมอ๋อจริงๆหลักๆก็คือจีนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับจีนไต้หวันแต่จีนนี่คือของเรามาตอนนี้ก็คุยอยู่แต่ว่าของยังคุณภาพไม่ผ่าน
พวกพวก อืม
นะฮะ
อ่านี่กำลังจะถามต่อคือว่าเขาถูกกว่าเราก็จริงแต่คุณภาพเขาเมื่อเทียบกับแล้วฝีมือแบบเนี่ย
ฮะ นะฮะ ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน คือจีนนี้ตอนนี้เป็นโรงงานโลกแล้วนะฮะคือ
โรงงานโลก
คือไม่ผ่านแต่ว่าคือตอนนี้เราจะไปช็อปที่ฮ่องกงช็อปที่ไต้หวันอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็ยังมองจีนอยู่คือเราก็ต้องบอกเขาไปว่า
ทำทุกอย่าง
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคุณภาพหรือ option ต่างๆเนี่ยมันมากกว่า ที่เขาส่งที่อื่นยังไงเพราะผมต้องบอกว่า
อืม
เรื่องของ จี พี เอส เนี่ยเราทำเป็นรายแรกๆในเอเชีย
ในเอเชียเลยนะครับ
นะครับในเอเชีย
ในเอเชียนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ในประเทศไทยนะในเอเชียเลยนะ
นะครับ ครับ ครับ ครับเอเชีย ครับเพราะว่าตั้งแต่มีตัวนี้เข้ามาเพราะตอนนั้นธุรกิจเราลองนะอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
ผู้ที่ทำ จี พี เอส ในตลาดโลกตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะทำโรงงานไม่กี่ปีมานี้ที่มันเพิ่งบูมแต่เราทำ
อืม ครับ